อ่ะ นะครับนะ นะครับเนี่ยกัญชาเสรีนี่ควรยกเลิกไหมคนก็ถามนะ องค์กรนักศึกษาราม นะรวมพลอนุสาวรีย์ชัย นะเรียกร้องให้นายกอิงหลานเขมรลาออกนะครับนะก็เดี๋ยวเขาแบบบานเลยแม่งขับไล่ ลูกสาวนายใหญ่เนี่ย นะครับนะ คุณหนูอิงเนี่ยหลานเขมรเนี่ย นะครับพบว่าคนเขมรมาทำงานก่อสร้างมากที่สุดในประเทศไทยเขมรเก่งเรื่องก่อสร้าง นะครับนะก็ไม่เป็นไรครับ นะก็อยู่ในประเทศไทยไม่มีใครเขาไล่พวกเองกลับหรอก พี่น้องอย่าเพิ่งเป็นลมนะมันสำปะหลังที่รัฐบาลอนุญาตนำเข้ามันเส้นมันสดรวม 4.5 ล้านตันคิดเป็นหัวมันสดแล้วเท่ากับ 9 ล้านตัน นะครับนะครับนี่รายงานจากข่าวเศรษฐกิจนะ อะไรที่มีประโยชน์จานเดก็จัดให้ นะครับนะก็ส่วนไอ้เรื่องรถไฟฟ้าอะไรต่างๆเนี่ย นะครับ นะครับใครไม่อยากผ่อนก็ไปคืนไฟแนนซ์ก็จบแล้วถ้าไม่รู้จะคืนยังไงก็โทรศัพท์มาสอบประสานพี่เด inbox มาก็ได้ก็ยินดีให้คำแนะนำนะครับนะครับ นะครับนะก็หน่วยงานของไทยก็ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรผู้บริโภคเลย นะครับก็ไม่รู้จะว่ายังไงเนี่ย จุกรูกันเนี่ย มีอะไรกันบ้างครับ วันนี้ก็มีอะไรที่น่าสนใจนะ ก็มีแต่เรื่องเขมรแล้วก็เรื่องประท้วง นะประท้วงเนี่ย ขับไล่ นะแพทองธารหลานเขมรเนี่ยนะ ก็ว่ายังไงเนี่ย มีอะไรบ้างออกกำลังกายกันบ้างนะวันหยุดนะผมก็ออกกำลังกายแล้ว ล้างรถบ้างเดินบ้างนะอะไรบ้างนะฮะการออกกำลังกายมันก็ช่วยเรื่องหัวใจหลอดเลือดอะไรได้นะจุกรู นะครับขอเป็นกำลังใจให้ สู้ๆให้ใครสู้ก็ว่าไป นะครับชุมพรวันเดียวรวมกันเป็นหมื่น ครับจุกรูนะครับ นายกน่าจะลาออกเขาไม่ลาแล้วครับ นะไม่ยุบสภาไม่ลาออก นะครับพี่น้องประชาชนเขาบอกด้านได้อายอด เราต้องด้านเขาไว้ถ้าไม่ด้านเราก็ไม่ได้เป็นต่อนะใครจะด่าก็ด่าไปใครจะเอาไม้มาเขกกระบาลก็ทนไม่เป็นไรละเขกก็เขกกระบาลกันไป นะฮะก็ไม่รู้ว่าใครเอาไม้ไปเขกหัวนายกก็ไม่รู้ ขอเป็นกำลังใจอาจารย์ช่วยอธิบายข้อกฎหมายที่ศาลยกคำร้อง อะไรเนี่ย ขอคัดสำเนาเอกสารของลุงอัดหน่อยยังไม่ค่อยเข้าใจ คือผมก็ไม่รู้นะอัจฉริยะเขาไปขอคัดถ่ายเอกสารในสำนวนแตงโมแล้วศาลยกก็ศาลก็อาจจะมองว่าไม่ได้เกี่ยวข้องในคดี นะตามวิแพ่งมาตรา54เพราะหลักในการจะไปขอคัดเอกสารในสำนวนอื่นเนี่ย ต้องเป็นไปตามวิแพ่งมาตรา54นะครับเนี่ยวิแพ่งมาตรา54นะ เขาบอกว่าคนที่จะไปขออนุญาต คัดถ่ายเอกสารในสำนวนอะไรได้เนี่ยจะต้องเป็นคู่ความ นะครับถ้าเป็นบุคคลภายนอกก็ต้องมีส่วนได้เสียหรือมีเหตุอันสมควร นะครับเนี่ยเป็นไปตามวิแพ่งมาตรา54นะผมกับอัจฉริยะก็ยังเป็นเพื่อนกันนะเราไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรแต่ว่าการจะขอถ่ายเอกสารในสำนวนเป็นไปตามวิแพ่งมาตรา54ลองไปเข้า Google ดูก็ได้นะ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา54คนจะคัดสำนวนได้ต้องเป็นคู่ความถ้าไม่ใช่คู่ความก็ต้องเป็นผู้มีส่วนได้เสียหรือไม่ก็ต้องมีเหตุอันสมควร นะครับนะมาตรา54วิแพ่งนะ เข้าใจนะครับ มีคนถามมานะครับเรื่องแตงโมก็ไม่ต้องมาถามอะไรผมแล้ว หมดหน้าที่อะไรของผมแล้วผมก็ทำหน้าที่แค่ศาลชั้นต้น นะครับจบแล้วนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องถามแล้วเรื่องแตงโมไปถามคุณอัจฉริยะ ถาม ลูกพี่สนธิกับลูกน้องปานเทพนุ่น นะครับพวกนั้นเขาเจ้าคอนเทนต์เลยล่ะ วันๆเนี่ยแม่งปั่นคอนเทนต์เลยล่ะยิ่งปานเทพเนี่ยแบบทำคอนเทนต์เสร็จแล้วมีโอ้โห คอนเทนต์นี้มีคนดูเป็นแสนนะเขาชอบเนี่ยปานเทพก็ชอบอย่างนั้น นะผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับปานเทพกับนะลูกพี่สนธิหรอกนะครับก็ไม่แค่มีคดีฟ้องหมิ่นประมาทกันคนละดอกคนอะไรก็สุดซอยกันทั้งคู่นะถามมาก็ตอบไป นะครับ รอบหน้าเพื่อไทยคงจะไม่ได้เป็นรัฐบาล นะครับนะอะไรเนี่ยขอปรึกษาพี่เดชาหน่อยเรื่องกองทุนอุทธรณ์คำสั่งศาลปกครองเพชรบุรีอ้าวมีอะไรก็ส่งมานะจะปรึกษาเรื่องคดีความอะไรได้หมดนะครับทุกเรื่อง นะครับนะใครก็ช่วยประชาสัมพันธ์เพจอาจารย์เนไป นะครับนะช่วยประชาสัมพันธ์กันเยอะๆนะประชาสัมพันธ์กันเยอะๆให้คนมาดูมาปรึกษาข้อกฎหมายอะไรต่างๆได้เต็มที่นะ บอกพี่น้องประชาชนบอกญาติพี่น้องไปบอกกันคนละ10 คนให้มาฟังอาจารย์เดอาจารย์เดคุยสนุก จุกรูกันตลอดเวลาจุกรูทนายตั้มเป็นยังไงก็อยู่ในคุกก็สิจะเป็นยังไงคนชอบถามทนายตั้มทนายตั้มก็อยู่ในคุก บางคนถามทนายตั้มสบายดีไหมสบายห่าเลยติดคุก ก็บอกแล้วทนายแบรนด์เนมเนี่ยกินหรูอยู่สบาย ทำไปทำมาโดนข้อหา ฉ้อโกงลูกความ ฟอกเงินเนี่ยครับถ้าเรากินหรูอยู่สบายเนี่ยมันก็ต้องไปอยู่ในคุก นะอย่างพี่เดเนี่ยกินธรรมดาตกเย็นก็นั่งกินไวน์ นะขวดละไม่ถึงหมื่น นะครับนะขวดละ 3,000 4,000 เท่านั้นแหละ นะพันกว่าบาทมั่งก็ตกเย็นก็เล่นสัก2 แก้ว นะ นะตกเย็นก็กึ๊บนะแล้วก็กึ๊บนะครับไม่ต้องกินเยอะเสื้อก็200-300 บาทเนี่ย นี่ขอพจน์อานนท์มาพักพวกกัน ลูกความผมเองนะครับไม่มีอะไรครับส่วนใหญ่ไวน์ก็เป็นไงขอมาจาก FC นี่แหละใครแวะมาเยี่ยมพี่เดมาปรึกษากฎหมายอะไรต่างๆก็ถือมาขวดหนึ่ง ถือเป็นมารยาททางการทูต นะเป็นสันทวไมตรีเวลามาก็มาเยี่ยมพี่เดมาปรึกษาคดีความมาอะไรต่างๆเนี่ยถือมา1 ขวดเป็นมารยาทตังยังไม่ต้อง ไม่ว่าใครเนี่ยจะมาปรึกษาคดีความหรืออะไรเนี่ยไวน์1 ขวด นะครับไวน์ยุโรปก็ได้ออสเตรเลียก็ได้ถือมาแต่ถ้าปรึกษานานเนี่ย นะถือไวน์มาลังหนึ่งนะครับถือมาลังหนึ่งเลยนะฮะนะครับนะครับถ้าเดินถ้ามามือเปล่าเนี่ยให้นั่งนอกสำนักงานเลย จุกรูนะครับเพราะว่าตังเติงไม่ต้องมา นะครับไม่ต้องมาเอาไวน์มาอย่างเดียว นะครับเลือกยี่ห้อดีๆหน่อยอย่างน้อยๆสักให้มันเกินพันหน่อย นะครับอย่าเอาหลักร้อยมาก็หลักพันบ้างเสี่ยงชุนได้ไหมไม่ได้หรอกนะครับแก่แล้วนะครับ ทุกวันนี้อยู่ได้ก็เพราะอะไรไวน์จากFC นี่แหละ ไวน์เนี่ยมันจะเป็นตัวกำลังใจให้พี่เดเนี่ยมาอยากมาจัดรายการ นะครับนะพอวันนี้ไวน์มานี่พี่เดนี่อารมณ์จะดีเลยอะนะจะจุกรู จุกรูจะขันตลอดเลยนะครับ ยาดองไม่เอานะ นักเลงตบคนในงานบวชจะได้เป็นรัฐมนตรีแล้วนะครับผมว่าเดี๋ยวก็มีคนไปร้องนะไอ้สสคนภาคใต้เนี่ย นะที่ ไปตบไปกระทืบคนในงานบวชไม่รอดนะครับเดี๋ยวก็บอกได้เป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยผมว่ามีคนไปร้องเนี่ยผมว่าแน่ๆหนึ่งศรีสุวรรณ นะสนธิยา แล้วก็เลืองไกลอะไรพวกนี้ผมว่าเดี๋ยวก็มีคนไปร้องอ่ะ นะนักร้องแม่งเยอะผมว่าไอ้คนนี้ไม่รอดไอ้สสคนนี้เพราะอะไรประวัติมีไปไง นะไม่รู้ประพฤติตนเหมาะสมไหมเราเป็นสสแล้วไปกระทืบคนในงานบวชเนี่ยนะเราไม่รู้เป็นใครอ่ะแต่ผมว่าแม่งเหนื่อย นะครับจุกรู จุกรู TikTok ใหม่มาเลยครับนะครับก็เนี่ยนะก็ไอ โซเชียลบางอันก็โดนแบนไป7 วันก็ต้องใช้ช่องสำรองเดี๋ยวนี้ต้องมีหลายๆช่อง นะทุกอย่างเนี่ยผมมีหลายช่องหมดเตรียมการไว้ นะครับ นะครับช่วงนี้นักร้องหายไปไหนหมดก็แม่งจะติดคุกกันเนี่ย ไปเยี่ยมทนายตั้มบ้างไหมไปเยี่ยมเราไปจะไปปล่อยเขาไปเถอะ นะครับนะใครมีข้อกฎหมายอะไรก็ถามนะไปโกงใครก็ถามได้นะครับไปฆ่าใครก็ถามได้ไปปล้นไปจี้ไปอะไรถามได้หมด นะของผมเนี่ย นะให้คำแนะนำไม่ว่าจะเป็นผู้เสียหายผู้ต้องหาโจรผู้ร้าย อะไรได้หมดครับบางคนก็ไม่ได้เขาเป็นพวกทนาย สายวัดสายพระ ธรรมะต้องมาก่อนโอ้โหของพี่เดเนี่ย จะไปโกงเขาไปปล้นไปทำอะไรทำชั่วทำเลวปรึกษาได้หมด เพราะว่าทนายความเนี่ยมันต้องให้คำแนะนำกับ คนทุกประเภท นะไม่ใช่ให้คำแนะนำเฉพาะผู้เสียหายไปโกงไปฆ่าเขาก็ปรึกษาได้หมดไม่เป็นไรนะครับได้หมดไปกันไปแกล้งไปอะไรทำผิดทำถูกอะไรได้หมดเหมือนหมอ นะไม่ว่าคนดีพระโจรผู้ต้องหาก็ต้องรักษาหมด นะครับเพราะว่าเราเป็นวิชาชีพแต่เราจะไม่ใช้วิธีการฟ้องเท็จเบิกความเท็จบิดเบือนพยานหลักฐานไม่เอาส่วนพี่เดนี่ นะก็ให้คำแนะนำทุกอย่างเพราะนั้นใครจะไปโกงเข้ามาไปฆ่าเขาไปหลอกเขามาอะไรต่างๆนะก็สอบถามได้ไม่ต้องเกรงใจ นะชีวิตคนเรามันผิดพลาดกันได้จริงไหมครับ นะครับจุกรีนะฮะตรงไปตรงมาผมไม่ใช่วีรบุรุษโอ้เป็นทนายสายวัดเป็นทนายสายพระ ต้องมีอะไรต่ออะไรต่างๆต้องว่าความให้เฉพาะผู้เสียหายผู้ต้องหาไม่ได้ผมได้หมดครับ นะครับผู้ต้องหาจำเลยได้หมดเพราะว่า ในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยทนายความก็ต้องว่าความทั้งโจทก์และจำเลย คุณทักษิณก็ต้องมีทนาย ดิไอคอนก็ต้องมีทนายฟอเล็กก็ต้องมีทนายทุกอย่างต้องมีความบิ๊กโจ๊กก็ต้องมีทนายทุกสิ่งทุกอย่าง นะจีนเทาก็ต้องมีทนายนะเพราะนั้นสำหรับพี่เดแล้วเนี่ย ให้คำแนะนำทุกคน FC จะเป็นโจรเป็นคนดีคนชั่วอะไรไงก็ให้คำแนะนำที่ถูกต้องเป็นไปตามพยานหลักฐานและกฎหมายหมดนะครับสบายๆครับนะครับนะทนายเดชาชัดเจนดีตรงไปตรงมาเอาเราอยู่กับความเป็นจริง นะครับไม่ว่าคุณจะโกงเข้ามาฆ่าเข้ามาหลอกเข้ามาอะไรนะ แล้วให้คำแนะนำหมดแต่ให้คำแนะนำในทางที่ถูกต้อง ลุงพลจะติดคุกไหมเห็นได้ข่าวว่าเดือนสิงหาจะตัดสินแล้ว นะครับลุงพลป้าแตนจะติดคุกไหมก็ขึ้นอยู่กับศาลไม่มีใครบอกได้หรอก นะก็แล้วแต่พยานหลักฐานถ้าพยานหลักฐานว่าทำผิดจริงแม่ก็ติดคุกไปก็แค่นั้นแหละถ้าไม่ได้ทำผิดก็รอด ชีวิตมันก็อยู่แค่นั้นอยู่ที่พยานหลักฐานไม่ได้อยู่กับโซเชียล ไม่ได้อยู่ที่ FC ไม่ใช่ว่าโอ้โหคนดูเยอะคน แม่ยกเยอะแล้วจะรอดคดีไม่ใช่ครับเวลาศาลเขาตัดสินก็ดูจากพยานหลักฐานในสำนวนเขาไม่ได้ดูจากโซเชียล นะครับเข้าใจนะ ถ้าเป็นทนายเป็นจำเลยต้องใช้ทนายไหมไม่จำเป็นเราก็ว่าความเองผมเป็นจำเลยคดีหมิ่นประมาทผมก็ถามความเอง นะคดีสู้กับ สนธิผมก็ถามพยานถามสนธิเอง นะครับสนธิบอกว่าทนายเดชาคุณทำไมไม่ให้เกียรติศาลไม่ใส่เสื้อคุยผมก็เลยบอกว่าสนธิคุณไม่รู้กฎหมาย นะคุณเป็นคนเสลอนะครับนะเพราะว่าจำเลยเนี่ยไม่ต้องใส่เสื้อคุยเพราะเป็นจำเลยยกเว้นจำเลยแต่งตั้งตัวเองเป็นทนายอย่างนั้นใส่เสื้อคุยผมก็เลยบอกนายสนธิ นะเราไม่ว่าอะไรแล้วสนธิมันไม่ได้จบกฎหมาย มันก็เลยไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร นะครับวันนี้พี่เดใส่เสื้อขาวสวยครับ ขอบพระคุณครับนะครับนะรักพี่เดมากก็ส่งไวน์มาแค่นั้นแหละ พี่เดไม่เอาเรื่องอื่นเงินทองไม่ต้อง แต่ฝั่งนั้นเขาทักมาขู่ญาติเราทำไงก็ขู่ก็อัดเสียงไว้ดิเก็บหลักฐานว่าใครมาขู่เรามีหลักฐานมีอะไรก็ไปแจ้งตำรวจจับ นะตำรวจทำงานช้าไปแจ้งความตำรวจทำงานช้าก็ไปจ้างทนายฟ้องเดี๋ยวนี้ตำรวจทำงานก็นะมันงานมันเยอะเพราะนั้นใครไปแจ้งความตำรวจว่าคดีมันช้าก็ไปจ้างทนายฟ้อง นะครับนะจ้างทนายฟ้องก็เสียเงินเสียทองหน่อยจัดการมรดกก็เยอะวันๆเนี่ยมีคนถามเรื่องจัดการมรดกเรื่องแบ่งกรรมสิทธิ์รวมเรื่องคดีหมิ่นประมาทเยอะวันๆเต็มไปหมด นะคดีหมิ่นประมาทก็เยอะ วันๆเนี่ยด่ากันไปด่ากันมาเดี๋ยวก็ต้องไปฟ้องศาลแล้วแจ้งความก็ช้าก็เลยไปเนี่ยจ้างทนาย นะจ้างเสร็จก็เวลาฟ้องหมิ่นประมาทก็เรียกค่าเสียหายด้วยจะได้เงินคืนนะครับ ศิระอยู่แดนไหนนะครับแลกรับครับศิระนะครับไม่มีอะไรหรอกศิระเขารู้จักผู้หลักผู้ใหญ่เยอะไม่ลำบากหรอกครับไม่ต้องไปห่วงเขาแล้วเงินแม่งมีตั้ง500 ล้าน นะรวยตายไหมเมียก็สวยด้วยศิระไม่ต้องไปห่วงศิระนะเขารวย เข้าไปข้างในเขามี connection เขารู้จักคนเยอะแยะไม่ลำบากหรอกครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องไปห่วงเขา นะครับ จุกรู อุ้มฆ่าดีเจเต้เต้ไม่รู้เรื่องเลยผมไม่รู้เรื่องนะไม่ได้ตามคดี คดีของแม่ตั๊กป๋าเบียร์ไปถึงไหนแล้วครับก็คงอยู่ในศาลนะ เราก็ไม่รู้ว่ามีความคืบหน้าอะไร ผมก็ผ่านบ้านแม่ตั๊กป๋าเบียร์ทุกวันเพราะมันอยู่ใกล้ๆบ้านผมเขาอยู่ใกล้ๆกับไอ้ตลาดหทัยมิตรบ้านผมก็ใกล้ๆตลาดหทัยมิตรนะฮะผม นะครับอยู่เลียบคลองสองมันตัดกัน หนุ่มไซงามผมกำลังดื่มไวน์ครับโอ้ดีดีดีมีไวน์เหลือๆก็ส่งมาให้พี่เดด้วย นะ นะครับจุกรูจะไปดูหนังอาจารย์แสดงครับนะครับขอบพระคุณครับ นะมีอะไรก็ถามนะคดีความอะไรโดนหลอกโดนโกง นะ ถามได้เลยครับไปโกงใครมาก็ถามได้นะผมก็ไปโกงเข้ามาครับอาจารย์ได้ครับ นะสตงเรื่องเงียบมันก็ธรรมดาครับ ประเทศไทยแม่งก็เป็นข่าวอยู่ 2-3 วัน หลังจากนั้นก็เงียบเงียบไปแล้วแม่งก็หายไป เดี๋ยวก็เรื่องใหม่มานะคดีที่ไปออกข่าวออกรายการโหนกระสงกระแสสักพักแม่งก็เงียบไป ไม่มีอะไรหรอกสังคมไทยมันก็เป็นข่าวก็วืบวาบวืบวาบแล้วก็หายไปจบ นะครับ จุกรูนะ มีอะไรก็ถามกันมานะครับ นะครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับพี่น้องครับ นะสบายสบายกันนะเรามีหลายแพลตฟอร์มคนดูกันเยอะแยะหลายแพลตฟอร์ม มีอะไรบ้างจ๊ะ จุกรู นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ